อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ พุทธมามะกาติโย สังโฆ ธาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ